สวัสดีครับ ผมกิ๊กนะครับ Sales Executive จาก B Autohaus นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับแล้วก็ภายในกว้างขวางสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับและที่สำคัญเนี่ยขับง่ายต้องไม่พลาดครับกับรถ Toyota Voxy 2020 คันนี้ครับ สำหรับรถยนต์ Toyota Voxy นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 152 แรงม้านะครับและที่สำคัญเนี่ยคันนี้เนี่ยสะดุดตานะครับแล้วก็สวยเนี่ยพิเศษกว่าคันอื่นๆนะครับด้วยชุดแต่ง Rowen นะครับผมประกอบไปด้วยกระจังหน้าสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าคันนี้เนี่ยมันพิเศษแล้วก็สวยคันอื่นๆยังไงกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่รับชมความสวยภายนอกของ Toyota Voxy 2020 คันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปรับชมภายในกันครับที่ผมพูดไปในต้นคลิปนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้มีดีที่เฉพาะความสวยนะครับภายในเนี่ยก็กว้างขวางนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมกันได้เลยครับ มาต่อกันที่ออปชันภายในนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยออกแบบมานะครับให้ดูสปอร์ตนะครับสีบุหลังคานะครับเป็นสีดำนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน multifunction นะครับหน้าจอแสดงผล Multi Information Display นะครับแบบ TFT ขนาด 4.2 นิ้วนะครับแล้วก็เรื่องระบบปรับอากาศเนี่ยเป็นเครื่องปรับอากาศแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวานะครับเย็นสบายทั่วถึงทั้งตัวรถนะฮะจนถึงโซนด้านหลังเลยนะครับมีที่วางแก้วด้านหลังเบาะนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับเป็นความปลอดภัยระดับมาตรฐาน Toyota Safety Sense 3 ซึ่งประกอบไปด้วยระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางหน้ารถพร้อมชะลอความเร็วแจ้งเตือนผู้ขับขี่หรือว่าเรารู้จักในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ P-Class Safety System นะครับแล้วก็ระบบต่อมานะฮะเป็นระบบการแจ้งเตือนเมื่อออกนอกช่องทางนะครับก็คือเป็น Lane Departure Alert นะฮะและระบบความปลอดภัยต่างๆอีกมากมายนะครับเช่นถุงลมนิรภัยนะครับทั้งหมดนะครับรอบคันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเปิดปิดระบบประตูไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ และจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ review รถยนต์ Toyota Voxy 2020 นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถรับชมการ review รถรุ่นต่างๆนะครับได้ทาง YouTube Channel B Autohaus ครับหรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Line แอดหรือว่า Instagram นะครับหรือคุณลูกค้าท่านใดนะครับถ้าอยากชมรถจริงๆนะครับก็สามารถมาชมได้ที่โชว์รูมนะครับโชว์รูมเราเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ